เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ บ้านพร้อมที่ดิน สองร้อย ตารางวา มี สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำครับ แล้วก็มีหลังบ้าน มีพื้นที่เหลือๆครับ แล้วก็ขุดบ่อน้ำไว้ใช้ มีพื้นที่สำหรับปลูกต้นไม้ด้วยครับ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีต จอดรถได้หลายคัน ภายในสวยสะอาด แต่ละห้องสะอาดกว้าง พร้อมอยู่ได้เลยครับ ไม่เปื้อนไม่โทรม หน้าต่างมุ้งลวดครบ เหล็กดัดครบนะครับ พร้อมอยู่ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตนะครับ รถสวนกันได้ มีไฟส่องสว่างถนนด้วยครับ ไม่เปี่ยวไม่น่ากลัว ราคาก็คุ้มๆครับ บ้าน สองร้อย ตารางวา ราคา หนึ่งล้านบาทนะครับ สังคมเงียบสงบ ไม่แออัด ไม่วุ่นวาย ตัวบ้านสูงเท่าถนนเลยครับ น้ำไม่ท่วม การเดินทางสะดวกครับ เชื่อมต่อได้หลายเส้นทาง แปลงนี้อยู่ตำบลบ้านพริก จังหวัดนครนายกนะครับ ท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูกันก่อนได้ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าบ้านสวยทำเลดี ราคาย่อมเยาให้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่คำเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ทางเราเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า แปลงนี้ห่างจากกรุงเทพไม่ถึง หนึ่งร้อย กิโล น้ำพร้อมไฟพร้อมเดินทางสะดวก มีเพื่อนบ้านครับ ใกล้ตลาดใกล้ร้านค้า ใกล้แหล่งชุมชน ไม่เปลี่ยวครับ ไม่กันดาร พร้อมอยู่ครับ หนึ่งล้านบาท สนใจก็ใส่ตรงเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ